น็กชาลีทิ้งเงิน15ล้านชวดโกอินเตอร์จีนฟังเหตุผลที่ทำมดดำปลี้จนเลิกคบไปเลยค่ะล่าสุดน็กชาลีไปออก,กรายการคุยแหลกแดกดึกนะคะที่ด้านน็กเองเป็นแขกรับเชิญค่ะด้านมดดำเป็นพิธีกรรายการนะคะยังสื่อกับน็กเองก็พูดถึงกระเจ้าตัวว่าเหตุผลที่เลิกคบกับนก็กกับไม่ทาละครตลอดชีวิตก็เพราะว่าแน็กนี่แหละ คือสมัยก่อนเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วตอนที่แน็กมันเล่นหนังเรื่องเด็กหอมีผู้บริหารคุณจีนเข้ามาติดต่อว่าอยากได้น็กโกอินเตอร์ไปที่จีนวันนั้นเขาก็นัดไปคุยไปเซ็นสัญญาค่าตัว15ล้านเลยนะซึ่งตอนนั้นมดดาก็ตั้งใจอยากทำเหมือนกับเอสุภชัยดูแลดาราปรากฏว่าไปคุยกับเขากำลังจะเซ็นสัญญา มันก็ไปนั่งเครียดใจเขาสักพักบอกไม่ไปคุยอะไรกันไปทําไมอยู่ไทยดีกว่าทาเอามดดามงงเพราะตอนนั้นเนี่ยคุยกับฝั่งจีนเป็นชั่วโมงเลยนะส่วนเหตุผลที่ทําให้น็กตัดสินใจไม่ไปจีนก็ยิ่งทำเอามดดปัปลี๊ดหลังอีกฝ่ายบอกว่าหมาแมวของผมใครจะเลี้ยงซึ่งฮุนดําเองก็บอกเลยว่าตั้งแต่นั้นมากูเนี่ยไม่ยุ่งกับมันอีกเลยขณะที่แนักเองก็เผือ,ออีกว่าต้องบอกว่าตอนนั้นที่จีนเนี่ยเขากําลังถ่ายงานเลยนะเขาถ่ายเป็นเดือนเดือนถ้าเราเซ็นสัญญาคือไปอยู่นานไม่มีวัันพก แล้วก็คือตัวเฮียผมจะอยู่ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ได้มีการเปิดเผยนั่นเองนะคะแม่เรียกว่าในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยให้เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เขาน่ารักกันมากๆค่ะ